สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็พามารับชมบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง การเก็บเกี่ยวข้าวนาปี ปีนี้อยู่ที่นาดงเด้อ บ้านโพนสำโฮง เมืองไชยภูทอง แขวงสะหวันนะเขต มื้อนี้ก็ได้มัดข้าวเนาะ ออกมามัดข้าวแต่เช้ามื้อนี้ มัดข้าวแล้วก็สิได้ขนข้าวไว้อยู่ก้องกะลางเถียงเนาะ แดดก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย หลังจากมัดข้าวแล้วเราก็สิได้มาขนข้าวเนาะบัดนี้ ใช้ไม้คันหลาวหาบเอา เพราะว่ายังบ่ได้เอารถไถมาแก่ ข้าวยังบ่หลายปานใด นาสองสามไร่ ขนมาแล้วก็กองไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ อยู่กะลางเถียง เกิดเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเนาะ จั่งใดเมื่อยก็ต้องสู้ต้องอดทนเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขนข้าวแล้วแล้วก็จบสิ้นภารกิจเนาะสำหรับในมื้อนี้ มื้อหน้าก็สิได้มาเกี่ยวข้าวอีก รอติดตามชมในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ สบายดีสำหรับมื้อนี้